สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Funova นะครับแล้ววันนี้เรากลับมาจัด deck กันอีกครั้งนะครับและวันนี้ deck ที่เราจะจัดนั่นก็คือ deck มารุยาคุเดะนะครับเป็น deck ตะขาบไฟนะครับเป็นหนึ่งในตัวที่เรียกว่าหลายๆคนก็มองข้ามนะครับเป็นตัวที่ เคยเป็น meta มาก่อนนะครับผมถือว่า deck นี้เนี่ยค่อนข้างจะ ตีแรงเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่า เริ่มก่อนได้จะดีกว่านะครับเพราะว่า deck นี้นะครับเป็น deck สไตล์ยืนเดี่ยวนะครับ ผมจะบอกว่า deck สไตล์ยืนเดี่ยวเนี่ยเราจะไม่มี pokemon เยอะเท่าไหร่นักนะครับซึ่งใน deck นี้นะครับมันจะมีทั้งหมด แค่นี้เลยครับ <laughs> แค่นี้จริงๆก็จะมีแค่มารุยาคุเดะ V 4 ตัวแล้วก็ V Max 4 ใบนะครับเรามาเริ่มกันที่มารุยาคุเดะ V ธรรมดาก่อนแล้วกันครับ มารุยาคุเดะ V นะครับท่าแรกโจมตี 20 นะครับหากต้องการนะครับทิ้งพลังงานที่ pokemon นี้ 1 ลูกนะครับที่ตำแหน่งทิ้งการ์ดเมื่อทำเช่นนั้นแล้วนะครับทิ้งพลังงาน ของฝ่ายตรงข้าม 1 ลูกนะครับอันนี้ ถ้าเป็นไปได้ไม่อยากให้ใช้นะครับแต่ว่าถ้ามันจะเป็นจริงๆก็ใช้ได้นะครับแล้วก็อีกท่าหนึ่งใส่ 4G ตี 180 นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าจริงๆแล้วมารุยาคุเดะเนี่ยมันไม่ได้เก่งร่าง V นะครับมันมาเก่งตอน V Max นะครับผมบอกเลยถ้าเราได้แปลงเนี่ยและเราได้เริ่มก่อนนะครับเราได้ใส่ 2G นะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้คือ OP มากๆนะครับก็ไม่มีอะไรสมมุติว่า turn แรกเราติดจี้1ใบ turn ที่2นะครับเราติดจี้อีก1ใบนะครับแล้วก็ตีมันจะตี40นะครับแล้วก็บวกตาม Energy ไฟที่ติดอยู่บนตัวมันนะครับลูกละ40นะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยถ้าเราติด2ลูกเนี่ยมันจะกลายเป็น40บวก80ก็จะกลายเป็น120แล้วหลังจากนั้นนะครับหลังจากที่ตีเสร็จนะครับเราสามารถเอา Energy ไฟ ในกองทิ้งของเรานะครับในกองทิ้งนะเอาขึ้นมาติดบนนี้ได้เพราะฉะนั้น turn หน้าเนี่ยอย่างต่ำๆเลยมันจะตี160นะครับและถ้าเราติดจากมือไปอีกเนี่ยมันจะกลายเป็นว่า40ไม่เรียกอะไร200กับ120เมื่อกี้ใช่ไหม turn ที่2ตี120 turn ต่อมาเราจะตี200มันจะกลายเป็น320ซึ่งมันค่อนข้างจะแรงมากนะครับสำหรับมารุยาคุเดะนะครับแล้วสมมุติว่า turn ที่2เนี่ยที่เราได้ตี turn ที่เราตี turn ที่2เนี่ยที่เราตีไปแล้วเปี้ยง200เนี่ยถ้าเรายังไม่ตายเนี่ยตาหน้าเนี่ยมันจะตีได้ถึง240และถ้าเราติดจี้จากมืออีกมันจะกลายเป็น280เลยนะครับซึ่งมันถือว่าผมถือว่าแรงมากมากนะครับสำหรับมารุยาคุเดะนะครับแล้วก็ตัวมันเลือดค่อนข้างเยอะนะครับเลือด320เลยนะครับประมาณนี้อ่ะต่อมาก็จะเป็น supporter ของ deck นี้นะครับซึ่งก็เข้าใจง่ายอีกเช่นกันนะครับ deck ไม่มีอะไรเลยนะครับนั่นก็คือแมรี่4ใบนะครับสับการ์ดบนมือนะครับเอาเข้าใต้ deck นะครับเราจั่ว5ฝั่งตรงข้ามจั่ว4นะครับอันนี้ใส่4ใบต่อมาก็จะเป็นงานวิจัยศาสตราจารย์นะครับทิ้งการ์ดบนมือจั่ว7ใบอันนี้ก็ใส่4นะครับแล้วก็คำสั่งบอสนะครับอันนี้ก็ใส่4นะครับลาก pokemon บน bench ฝั่งตรงข้ามขึ้นตำแหน่งต่อสู้นะครับอันนี้ใส่4แล้วก็ อันที่ไม่ค่อยคุ้นชินกันเท่าไหร่นะครับนั่นคือคาบุนะครับคาบุเนี่ยบอกว่า เอาการ์ดบนมือเราทั้งหมดนะครับใส่กับเข้า deck หลังจากนั้นจั่ว4ใบนะครับแต่ถ้า บนกระดานของฝ่ายเรานะครับไม่มี pokemon ตัวอื่นเลยยกเว้นตัวที่อยู่ที่ตำแหน่งต่อสู้นะครับจากที่เราจั่ว4เนี่ยเราจะจั่วเพิ่มเป็น8ใบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย deck ยืนเดี่ยวเนี่ยเราจะใส่คาบุเสมอนะครับ น้องๆอาจจะแบบเฮ้ยพี่ deck ยืนเดี่ยวคืออะไรก็คือยืนตัวเดียวนี่แหละแล้วพี่ครับแล้วถ้าโดนตีตายก็จบเลยสิเพราะนั้นเวลาที่เราจะตายนะครับเราจะต้องเอาอีกตัวหนึ่งสำรองมาลงข้างหลังนะครับเราจะเล่นประมาณนี้นะครับนี้บอกก่อนนะครับส่วน item นะครับเรียกว่าง่ายมากๆนะครับ deck นี้นี่ item เข้าใจง่ายด้วยนะครับเริ่มจาก พัดหมุนวนก่อนนะครับพัดหมุนวนใส่4ใบนะครับ เอาการ์ดพลังงานพิเศษของฝั่งตรงข้าม1ใบนะครับกลับเข้าใต้ deck นะครับซึ่งในยุคนี้เนี่ยพลังงานพิเศษเนี่ยมีแทบทุก deck นะครับเพราะฉะนั้นนี่สำคัญมากนะครับก็เอาเข้าใต้ deck ไปนะครับใส่4ใบนะครับต่อมาก็จะเป็นการลาก pokemon อีกเช่นเคยนะครับแต่ว่าเป็น pokemon Catcher pokemon Catcher คืออะไรน้องๆก็อาจจะเอ๊ะพี่ไอใบเนี้ยผมเคยคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แต่ไม่ค่อยเห็นคนใช้นะครับความสามารถของมันก็เหมือนคำสั่งบอสแต่ว่าเราจะต้องทอยเหรียญก่อนนะครับก็คือทอยเหรียญออกหัวปุ๊บเราสามารถที่จะดึง pokemon บน bench ฝั่งตรงข้ามขึ้นตำแหน่งต่อสู้นะครับอันนี้ใส่4ใบนะครับใช้ได้ก็ดีใช้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับประมาณนี้ต่อมานะครับ Cash Hammer นะครับอันนี้ ทอยเหรียญนะครับถ้าออกหัวสามารถ ทิ้งจี้ ของฝั่งตรงข้าม1ใบลงกองทิ้งได้นะครับทิ้งจากไอตัวที่ติดอยู่นะครับก็สมมุติเขาติดจี้อยู่เราก็ทุบนะครับพยายามทำให้ฝั่งตรงข้ามตีเราไม่ได้นะครับประมาณนี้นะครับอันนี้ใส่4นะครับต่อมานะครับก็จะเป็นโปเกเกีย 3.0 นะครับเปิด top deck 7ใบนะครับหาการ์ด supporter 1ใบเอาขึ้นมือนะครับอันนี้เนี่ยก็ใส่4เช่นกันนะครับแต่ต่อมาเป็นอุปกรณ์ที่เราใส่น้อยลงนะครับนั่นก็คือ Quick Ball กับเครื่องหอมนะครับ deck นี้ใส่ Quick Ball แค่3ใบพี่ครับทำไมไม่ใส่4น้องครับคือตอนที่เราสับโป๊ะเนี่ยเราจะเริ่มด้วย1 pokemon ถูกไหมแสดงว่าเราเหลือ basic อีกแค่3ตัวถูกไหมครับก็คือตะขาบอีก3ตัวที่เหลือใน deck เพราะฉะนั้นเราใส่ลูกที่4เราก็ไม่รู้จะหาอะไรอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นใส่แค่3นะครับต่อมานะครับร่างวิวัฒนาการนะครับเราใส่4ก็จริงแต่ว่าหลักๆแล้วเราโวได้แค่2ตัวนะครับเพราะว่าโวตัวแรกตายตัวที่2ตายแล้วก็แพ้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ใส่แค่3ใบนะครับหาใช้จริงๆแค่2ใบนะครับประมาณนี้ stadium นะครับตอนนี้นะครับเรายังไม่มีอะไรให้ใช้นะครับนอกจากทางหิมะสู่ยอดเขานะครับอันนี้เนี่ยเป็น เรียกว่าอะไรดีเนื่องจากว่า deck เราเป็น deck ยืนเดี่ยวและเราไม่มี ability ในการใช้งานนะครับเพราะฉะนั้น Stadium ที่เหมาะกับ deck นี้มากที่สุดก็คือทางหิมะสู่ยอดเขานะครับ ซึ่งมันจะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่สามารถใช้งาน Abi ได้นะครับ ability ความสามารถทั้งหลายนี่จะถูกปิดนะครับสำหรับ pokemon ที่มีกฎนะครับไม่ว่าจะเป็น GX V อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็เราสามารถปิดได้หมดเลย แล้วเราใส่ 4 ใบเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่มีอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใส่ปิดมันทุก turn นะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็น Energy นะครับ ซึ่งผมใส่เป็น Energy ไฟนะครับ ทั้งหมด 8 ใบนะครับ แล้วก็จะเป็น Energy Heat นะครับ 2 ใบนะครับ ซึ่ง Energy Heat เนี่ย เวลาแปะใส่ pokemon ไฟเนี่ย จะทำให้ pokemon ไฟเนี่ย ตัวนั้นเนี่ย เลือดเพิ่มขึ้น 20 หน่วยนะครับ ก็จากมารุยาคุเดะเราเนี่ย จาก 320 เนี่ย มันก็จะกลายเป็น 340 นะครับ ซึ่งมันก็ถือว่าเยอะมากนะครับ แล้วก็ deck นี้นะครับ พูดจริง ๆ เลย ตอนที่ผมเคาะราคาเสร็จปุ๊บ ผมว่ามันก็โอเคนะระดับหนึ่งมันถูกมากอยู่นะ deck อยู่ที่ราคา 1,400 บาทเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าถูกในระดับที่เล่นได้แล้วก็เก่งพอสมควรถามว่า meta ไหม เรียกว่าอะไรดี ฝรั่งเนี่ยก็เล่นไอ deck สไตล์อย่างเงี้ยเยอะอยู่เหมือนกันครับไอสไตล์ยืนเดี่ยวเนี่ย แต่ก็อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ความชำนาญนะครับ deck ค่อนข้างจะเล่นยากนิดนึงนะครับ แต่ก็ถือว่า มี deck สไตล์อย่างเงี้ยขึ้นแชมป์ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นวิกทีนี่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ จะมี deck วิกทีนี่ deck หลักๆจะเห็นวิกทีนี่มากกว่านะ ซึ่งถ้าใครไม่อยากเล่นมารุยาคุเดะเนี่ย สามารถเอาโครงเนี้ยไปเล่นได้เลยนะ เปลี่ยนแค่มารุยาคุเดะเป็นวิกทีนี่เนี่ยก็เล่นได้แล้วนะครับวิกทีนี่ V V Max เนี่ยก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ตอนนี้นะครับมันเป็นอยู่ในช่วงของ V Max Climax นะครับ ผมก็เลยจัดตัวมารุยาคุเดะให้ดูนะครับ ซึ่งอนาคตถ้าสมมุติว่าใครอยากจะเอา deck นี้ไปต่อยอดนะครับ ผมคิดว่าการเอาไปเล่นคู่กับ Arceus V Star ที่กำลังจะออกในชุดหน้าเนี่ย ก็ถือว่าเป็น choice ที่ดีนะครับ เพราะว่า Arceus เนี่ยตีมาก็ชาร์จจี้ลงไอ้นี่นะครับ ลงมารุยาคุเดะ3ใบนี่ก็คือโหดและตาหน้าก็ขึ้นไปตีได้เลยนะครับ ตีแบบแรงๆได้เลยทีละ200 220 204อะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะมี deck นี้นะครับ และอีก deck หนึ่งจะเป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมขอคิดก่อนช่วงนี้เนี่ย เรียกได้ว่าผมเนี่ยเคลียร์เกม pokemon เก่าๆอยู่นะครับ เพื่อจะไป Legend Arceus นะครับ เพราะฉะนั้นก็ พูดง่ายคือดองคลิปนั่นแหละครับ ก็คือทำไม่ทันนะครับมัวแต่ติดเกมนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ลากันตรงนี้เลย ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ